มาจ้ะทุกคน พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ แล้วเราจะมาจัดเครื่องถวายสังฆทาน
เนื่องจากพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของกุ้งนะคะ กุ้งเลยถือโอกาสนี้มาทำบุญวันเกิดซะเลย อ่า ไม่ได้ไปไหนจ้า มาทำบุญที่วัดจ้า ส- สรุปวันเกิดปีนี้ได้ทำบุญนะคะ วันเกิดปีนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ข้าวสารใส่ไม่ได้ทุกคน
ใส่ไม่ได้ก็เอาออกจัดใหม่สิคะ รออะไรล่ะ จัดออกจัดเข้าอยู่นี่แหละ คืนนี้จะเสร็จไหมเนาะ จะได้ไปถวายไหมเนาะ พระเนี่ย
และแล้วเราก็จัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้ว นี่เราที่ไปถึงกันนะคะทุกคนก็อ่ะได้ไปก่อนนะคะหนึ่งสองแล้วเยาลังโกนะจ๊ะ แล้วก็น้ำแพ็คนะคะอันนี้ใส่ไปด้วยนะแล้วก็ใหญ่นะคะใส่ด้วยแล้วก็ ค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงวัดแล้วนะคะทุกคน และแล้วเราก็นำของมาถวายแล้วนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจนะคะทุกคน